ผมจึงรวบรวมเป็นหนังสือมาให้ ส่วนเล่มนี้เป็นมรรควิธีที่ง่าย ใครอยากหลุดพ้นได้ง่ายหยิบมรรควิธีตรงนี้ มรรควิธีที่ง่ายดูยังไง พระศาสดาของเราตรัสไว้เองว่านี้เป็นปฏิปทาที่สะดวกสบายต่อการเข้ามรรคผลนิพพาน หรือสังเกตว่าสองพระองค์พูดบ่อยสอนบ่อยเน้นบ่อยย้ำบ่อยนั่นต้องเป็นมรรควิธีที่ง่ายที่สำคัญ หรืออย่างที่สามพระองค์บอกอานิสงส์ไว้มากที่สุดคืออานาปานสติ เราก็หยิบอันนี้มาละนันทิพระองค์พูดบ่อยสอนบ่อย อานาปาพระองค์ เน้นย้ำนะครับพระองค์ใช้เองพระองค์บอกอานิสงส์ไว้มากที่สุด การพิจารณาผัสสะพระองค์บอกเลยว่าเป็นปฏิปทาที่สะดวกสบายต่อการเข้ามรรคผลนิพพาน หรือมรรควิธีที่สอนกับคนแก่คนเจ็บคนป่วยใกล้จะตาย นี่ต้องเป็นวิธีที่ง่ายเช่นสติปัฏฐานสี่ สอนกับภิกษุที่ใกล้จะเสียชีวิตบอกภิกษุทั้งหลายเธอจงมีสติและสัมปชัญญะรอคอยการตาย นะครับ แล้วสอนสติปัฏฐานสี่ ตั้งไว้ซึ่งกายเวทนาจิตธรรม กายานุปัสสนาทำยังไงแค่รู้ลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออกแค่นี้พอแล้ว หรือตามรู้การเคลื่อนไหวของอิริยาบถการก้าวไปการถอยกลับการแหลวดูแลดูการคู่แขนเหยียดแขนการหยิบบาตรจีวรสังฆติการดื่มการเคี้ยวการลิ้มการอุจจาระปัสสาวะการมาการไปการพูดการนิ่ง นะครับ ให้มีความรู้ตัวรอบคอบอยู่ตลอดเวลา มรรควิธี5อย่างถ้าไม่ห่างจากคนเจ็บป่วยไข้รายใดหรือทุพพลภาพผลที่หวังได้คือพระอรหันต์ แสดงว่าต้องเป็นมรรควิธีที่ง่าย ซึ่งคนเจ็บป่วยไข้ทุพพลภาพมีเวลาเหลือน้อยปฏิบัติได้ยากลำบากยังเป็นพระอรหันต์ได้ในปัจจุบัน มีอะไรบ้าง 1. พิจารณาความไม่งามของกาย 2. พิจารณาความเป็นปฏิกูลของอาหาร 3. วางความพอใจในโลกทั้งปวง 4. เห็นความไม่เที่ยงในสังขารทั้งหลาย 5. มรณสัญญาอันเขาตั้งไว้ดีแล้วในภายใน นะครับ5วิธีนี้ เนี่ยครับรวบรวมไว้หมดแล้วในหนังสือเล่มนี้ นะครับ สอนอานาปานสติกันทั่วประเทศ สอนตรงตามพระพุทธเจ้าหรือเปล่า <coughs> ตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ในหนังสือ best seller ที่ขายในกรุงเทพคนอ่านกันเยอะแยะเลย บอกอานาปานสติเป็นของมหาบุรุษ พุทธเจ้าไม่เคยตรัสเลย อรรถกถาพูดเอง อีกอันหนึ่ง bestseller ไปบอกว่า อานาปานสติเป็นแค่สมถะไม่ใช่วิปัสสนา พระก็พูดกันเยอะ แต่พระตถาคตว่ายังไง เป็นได้ทั้งสมถะวิปัสสนาเสร็จทั้งสองอย่างเลยไม่ใช่สมถะอย่างเดียว นะครับ และเป็นได้ถึงมรรคผลนิพพาน เพราะนั้นพูดขัดกับผู้เจ้านี่ แล้วสาวกจะเปลี่ยนคำพูดหรือให้ผู้เจ้าเปลี่ยนคำพูด นะครับ สาวกเปลี่ยนดีกว่ามั้ง นะผู้เจ้าพูดมาก่อน 2,000 กว่าปีแล้ว ผมเลยรวมนะครับ อานาปานสติทั้งชีวิตที่พระเจ้าตรัสเอาไว้ในเล่มนี้มี32พระสูตร พระองค์ตรัสซ้ำกันซะ6พระสูตรไม่ซ้ำกัน26พระสูตรใครสอนผิดจากเล่มนี้ใช้ไม่ได้แล้วครับ ต้องเปลี่ยนคำพูดตัวเองแล้ว นะครับ นี่คือข้อมูลในบาลีสยามรัฐ และเดี๋ยวนี้บาลีสยามรัฐนั้น ถูกคีย์เข้าไปในคอมพิวเตอร์หมดแล้วทั้งภาษาบาลีภาษาไทยตรวจได้ภายในเวลาไม่กี่วินาที 2-3 วินาทีรู้แล้วว่าคำคำนี้พระเจ้าเคยสอนไว้ไหมมีในพุทธวจนะหรือไม่ ท่านไม่ต้องไปเปิดในบาลีสยามรัฐเล่มโตๆอย่างนี้ 4-5 เล่มแล้วตกหล่นหมดแรงก่อน กดคอมพิวเตอร์นิดเดียวปุ๊บเดี๋ยวผมจะสแกนให้พวกท่านดู นะครับตรวจง่ายเดี๋ยวนี้ แก้กรรม ผมรวมไปแล้ว1เล่ม นะครับ ทุกวันนี้ชาวพุทธแก้กรรมตามใคร เราไป10วัดก็แก้กรรม10แบบ นอนในโลงผ้าขาวคลุมน้ำลดตัวรดน้ำมนต์ปลุกเสกเลิกยันกันไปแก้กรรมกันไป พระศาสดาเคยสอนไหมแก้กรรมแบบนั้นไม่มีครับ ไม่มีเลย นะครับ วิธีแก้กรรมของผู้เจ้าใครทราบครับในที่นี้ใครทราบขอให้ช่วยยกมือขึ้นหน่อยผู้เจ้าตรัสวิธีแก้กรรมอย่างไร ขอแค่ยกมือไม่ต้องบอกมาก็ได้ ทราบไหมครับ ทราบใช่ไหมครับ เคยฟังผมมาแล้วทราบ นะครับ พระที่นั่งอยู่ณวันนี้สมณสักยปุติยะนะครับแต่ไม่ทราบบทพยัญชนะของพระศาสดาตัวเองเห็นไหมครับ เราทราบแต่คำของอาจารย์ตัวเองแต่เราไม่ทราบคำศาสดา ของเราที่เรากราบไหว้พระศาสดาอยู่ทุกวัน พระพุทธเจ้าครับ ตรัสเรื่องการแก้กรรมทั้งชีวิตไม่เคยผิดไปจากนี้เลยคืออริยมรรคมีองค์ พระองค์ตรัสว่าอริยอัฏฐังคิกมรรคนี้เองเป็นกรรมนิโรธคามินีปฏิปทา ปฏิปทาให้ถึงความสิ้นกรรม ไม่เคยพูดผิดไปจากนี้เลยทั้งชีวิต นะครับ นี่ให้เราทราบไว้ด้วย นี่จะเห็นว่าทำไมเราจึงจะต้องมาศึกษาคำของพระศาสดาครับ ถ้าเราไม่ศึกษาคำพระศาสดาพลาดเลยผมก็พลาดมาก่อนพวกท่านเหมือนกันนะครับ ผมก็เป็นมาก่อน ผมศึกษาคำของอาจารย์ของอรรถกถามา14 ปีก่อนบวช บวชมาแล้ว4 ปีเพิ่งมาเจอพุทธวจนะ ศึกษาพุทธวจนะอีก10 กว่าปีรู้เลยว่า คำของพระศาสดากับคำสาวกของเรามันคนละเรื่องจริงๆครับ เพราะฉะนั้นพวกท่านลองนะครับ หลังจากบรรยายธรรมวันนี้พวกท่านต้องเปลี่ยนพฤติกรรมของท่านเอง ท่านจะหยิบหนังสืออะไรขึ้นมาก็ตามให้ท่านช่วยหยิบคำศาสดาของตัวท่านเองครับวันนี้จะแจกหนังสือนี้ให้พวกนี้ให้ท่านด้วยนะครับ ศึกษาแต่คำศาสดาของพวกเราครับไม่ได้เสียหายอะไรเลยอย่าไปกลัวอย่าไปแหยงคำพระศาสดาครับ เรามักจะถูกสอนกันมาว่าคำพระศาสดาสูงเกินไกลเกินปฏิบัติไม่ได้ นะครับ ไม่จริงครับ เราต้องเข้าไปหาคำพระศาสดาเราจะใกล้ชิดกับคำพระศาสดาของเรา นะครับแม้จะอยู่ห่างกัน100 โยชน์ก็ชื่อว่าอยู่ใกล้พระศาสดา แต่ถึงแม้จะจับชายสังคติเดินตามรอยเท้าเราไปข้างหลังข้างหลังแต่ถ้าเธอนั้นมากไปด้วย อภิชามีกามราคะกล้ามีความดำริแห่งใจเป็นไปในทางประทุษร้ายมีสติหลงลืมไม่มีสัมปชัญญะ ภิกษุนั้นชื่อว่าอยู่ห่างไกลจากเราแม้เราก็อยู่ห่างไกลจากภิกษุนั้นโดยแท้ตรัสไว้กับวักกะลิ นะครับ เพราะนั้น วิธีแก้กรรมครับอย่างนี้อย่างเดียวไม่มีวิธีอื่น เพราะนั้นผมรวบรวมไว้ให้พวกท่านทั้งหลายแล้วนะครับหนังสือเหล่านี้ ผมรวบรวมไว้ใส่ในซีดีแผ่นนี้วันนี้แจกให้พวกท่านทุกองค์ นะครับซีดีแผ่นนี้ นะครับมีข้อมูลหนังสือทั้งหมดที่ผมทำไว้ให้ เป็นคำพระศาสดาล้วนๆข้อมูลผมทำไว้ให้แล้วท่านเคี้ยวกลืนแค่นั้น นะครับเอาไปศึกษาเอาไปปฏิบัติแค่นั้นเองครับ และพวกท่านอาจารย์ก็จะหลุดพ้นจากความทุกข์ได้จริงด้วย และมหาชนทั้งหลายก็จะได้รับคำของพระศาสดาเรา เราจะภูมิใจครับว่าเราถ่ายทอดไม่ผิดเราจะถ่ายทอด ไม่พลาด เราจะถ่ายทอดในสิ่งที่ถูกต้อง ให้กับ อนุชนรุ่นหลังๆต่อไปพระลูกพระหลาน และอุบาสกอุบาสิกาที่มารับฟังก็จะไม่ได้ข้อมูลผิด ท่านอยากจะเดินทางไปเชียงใหม่ท่านถือแผนที่จังหวัดยะลาก็พลาดแล้วก้าวแรก ผมบอกท่านอาจารย์ครับเปลี่ยนแผนที่หน่อยได้ไหมครับเอาคำพุทธเจ้าไปครับเอาแผนที่เชียงใหม่ไปแล้วท่านอยากจะปฏิบัติอยากจะเดินยังไงเดินเต็มที่เลยครับขอให้แผนที่ถูกก่อนคำถูกต้องก่อน นะครับ เพราะฉะนั้นคำที่เราตรวจสอบมาผิดพลาดเยอะแยะเหมือนกันพอสมควรถูกก็มีผิดก็มี นะครับไม่ใช่ผิดทั้งหมดไม่ใช่ถูกทั้งหมด เคยได้ยินคำว่าคณิกะสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิไหมครับ เคยได้ยิน <coughs> ทราบไหมครับคำนี้ผู้เจ้าเราเคยตรัสหรือไม่ อ่ะลองสแกนให้ดู เดี๋ยวนี้เราสแกนลองใช้ เวอร์ชั่นเก่าก่อนก็ได้ นะ เรามีโปรแกรม2เวอร์ชันนี่คือเวอร์ชันเก่า ใช้เวลาประมาณ10วินาทีในการสแกนเราคีย์คำว่าคณิกะสมาธิเข้าไป ตรวจดูในไหนในบาลีสยามรัฐทั้ง4 5เล่มสแกนแล้วจากวินัยปิฎก8เล่มสุตตันตปิฎก25เล่มอภิธรรมปิฎก12เล่มตรงนี้จะบอกเล่มให้ว่ามันสแกนไปถึงไหนแล้วนะครับ ไม่ถึง10วินาทีเราจะทราบไม่มีครับไม่มีข้อมูลว่างข้อมูล ถ้ามีข้อมูลพระสูตรจะขึ้นมาทั้งหมดเลยแสดงว่าพระเจ้าไม่เคยตรัสคำว่าคณิกะสมาธิ นะครับ ไปดูในโปรแกรมใหม่ นะครับโปรแกรมใหม่นี้ไม่ถึง2วินาที ฟับเดียวออกมาแล้วมันสแกนแป๊บเดียวลองคีย์คำว่าคณิกะสมาธิเข้าไปเราคีย์เข้าไปตรงนี้ คณิกะสมาธิกดค้นหาตรงนี้ครับ ไม่พบคำว่าคณิกะสมาธิในพระไตรปิฎกสแกนเสร็จแล้วนะครับ โปรแกรมตัวใหม่พระที่มาบวชชั่วคราวที่วัดจบเอกด้านการเขียนโปรแกรมนะครับได้เขียนโปรแกรมให้เราใหม่คือแผ่นนี้ครับ พวกท่านตรวจได้เลย มีพระไตรปิฎกทุกเวอร์ชั่นอยู่ในนี้ ตอนนี้เราเชื่อมพระไตรปิฎกได้3สำนักบาลีสยามรัฐภาษาบาลีบาลีสยามรัฐภาษาไทย พระไตรปิฎกเวอร์ชั่นของมหามกุฏราชวิทยาลัยเรากำลังเอาของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยและเอาบาลีเทคโซไซตี้เข้าไป5สำนักและเอาโปรแกรมนี้เข้าไปจับ ถ้าอาจารย์สามารถเช็คได้เลย5สำนักพร้อมกัน <coughs> ข้อมูลทั่วโลกอยู่ในมือของท่านอาจารย์ครับทุกองค์ครับ ตรวจได้ภายในเวลาไม่ถึง1วินาทีแป๊บเดียวอย่างนี้นะครับ ลองตรวจอุปจารสมาธิสิมีไหม อุปจารสมาธิ คีย์คำว่าอุปจารสมาธิเข้าไปกดค้นหาปั๊บไม่พบคำว่าอุปจารสมาธิในพระไตรปิฎก ไม่มีครับอัปปนาสมาธิล่ะ อัปปนาสมาธิ กดค้นหา ไม่พบคำว่าอัปปนาสมาธิ <coughs> เป็นคำที่ถูกแต่งขึ้นใหม่ทั้งสิ้น นะครับตอนนี้เรากำลังเช็ค มาให้ว่า พวกท่านอาจารย์กำลังใช้ข้อมูลระดับไหน นี่คือข้อมูล 2,500 ปี คณิกาอุปจารปนาคือข้อมูลประมาณ 1,000 กว่าปี ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคแต่งโดยพุทธโฆษาจารย์ ระดับ 2,400 ปี คือบุพสิกขาวันนา เอามาจากไหนบุพสิกขาวันนาสมเด็จมหาสมณเจ้ารจนาเอามาจากอมโลเกิดอมโลเกิดเอามาจากไหนวิสุทธิมรรควิสุทธิมรรคเอามาจากไหนบาลีสยามรัฐ นะครับเอามาจากบาลีพุทธวจนะ นั้นข้อมูลหลักฐานที่เมื่อไม่ทรงไว้ซึ่งคำของพระตถาคตจะมีการแต่งการเติมการดัดแปลงไปเรื่อยๆทีเล็กทีน้อย แล้วเราก็ไปใช้ข้อมูลพวกนี้ครับ ซึ่งข้อมูลพวกนี้ขัดกับคำพุทธเจ้า นะครับ พุทธเจ้าตรัสทั้งชีวิต ไม่เคยผิดไปจาก9คำนี้เลยสมาธิพุทธเจ้าตรัสไว้9คำ9ขั้นตอน ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานอากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะสัญญาเวทิตนิโรธไม่เคยพูดผิดไปจากนี้เลยครับทั้งชีวิต แล้วเราไปใช้คำคนอื่นทำไมครับ ถ้าพระเจ้าเรียกนี้ว่าแก้วพวกท่านอย่าไปเรียกว่ากระโถน เดี๋ยวมันจะสื่อความหมายกันผิดนะครับ แล้วอาจารย์10อาจารย์ที่อธิบายคณิกะอุปจารปนา ท่านลองไปดูสิครับ เขาให้นิยามเหมือนกันไหมครับ10อาจารย์ก็ให้นิยามไม่เหมือนกันเพราะพระเจ้าไม่เคยพูดเมื่อไม่เคยพูดก็ต้องปรุงแต่งคำพูดเอาเองเมื่อปรุงแต่งคำพูดเอาเองแล้วท่านจะเชื่อใครล่ะครับอาจารย์คนไหนล่ะครับหรือเอาตามอาจารย์ตัวเองที่เราศรัทธาจึงมีระบบอาจาริยวาสขึ้นมา ซึ่งทำให้แตกนิกายออกไปเต็มไปหมดเลยทุกคนลืมพระพุทธเจ้าทำไมไม่กลับไปหาคำพุทธเจ้ามันจบแล้วม้วนเดียวนะครับ <coughs> ระหว่างผมบรรยายใครมีข้อสงสัยเขียนมาในกระดาษคำถามนะครับส่งขึ้นมาได้เลย ระหว่างที่ว่าง จะได้ตอบคำถามให้พวกเราได้นะครับ <coughs> จะได้หมดข้อสงสัย วันนี้เอาให้กระจ่างครับ เราจะได้เป็นกำลังให้พระศาสดาของเรา นะครับ <coughs> เดี๋ยวนำกระดาษไปแจกให้ได้เลยนะ นี่ครับสมาธิ9ระดับแค่นี้ ไม่เคยพูดผิดไปจากนี้เลยและนิยามการอธิบายสมาธิทุกขั้นตอนเหมือนกันหมดครับทุกครั้ง ปฐมฌานตัดเหมือนกันภิกษุสงัดจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลายเข้าถึงปฐมฌานอันมีวิตกวิจารมีปิติและสุขอันเกิดจากวิเวกแล้วแลอยู่ตรัสกี่สิบกี่ร้อยครั้งก็เหมือนกันครับ นี่คือพระศาสดาของเรา นะครับ <coughs> เคยได้ยินคำว่า 84,000 พระธรรมขันธ์ไหมครับ เคยได้ยินลองสแกนในโปรแกรมเก่าให้ดู นะครับ 84,000 พระธรรมขันธ์พูดกันทั่วประเทศเลย มีไหมในบาลีสยามรัฐนะครับเดี๋ยวเราจะตรวจให้ดู ใส่ 84,000 ใส่พระธรรมขันธ์ไปสแกนแล้วครับ อีกไม่เกิน10 วินาทีเราจะทราบ โปรแกรมนี้มีแจกให้ครับ ท่านไปใครเล่นคอมเป็นเช็คได้ว่างข้อมูลครับไม่มี เคยได้ยินว่าศาสนา 5,000 ปีใช่ไหมครับ มีไหมครับศาสนา 5,000 ปีใส่คำว่า 5,000 ปีเข้าไปสิ 5,000 ปี กดค้นหา <coughs> ข้อมูลคาดเคลื่อนตลอด ไม่มีครับศาสนาไม่เคยอยู่ 5,000 ปีไม่ใช่คำตัดของพระตถาคตไม่มี 84,000 พระธรรมขันธ์ลองดูซิว่าไปเจอในไหน ไปเจอในฉบับของมหามงกุฎราชวิทยาลัยมหามงกุฎเอามาจากบาลีสยามรัฐครับ ถ้าลอกมาตรงๆต้องเหมือนกันแต่ไปเติมข้อมูลเพิ่มเติมนะครับจึงทำให้ <coughs> มีคำแปลกๆขึ้นมา นี่ครับข้อมูลขึ้นมาแล้วดึงข้อมูลขึ้นมาขยายขึ้นมา นี่ครับ 84,000 คอมพิวเตอร์มันป้ายสีให้สีน้ำเงินตรงนี้ 84,000 พระธรรมขันธ์ ลากไปดูสิครับเป็นพุทธวจนะหรือไม่ หลักสังเกตยังไงเป็นพุทธวจนะต้องอยู่ในวลีคำพูดว่าดูก่อนภิกษุหลายดูก่อนอานนท์ดูก่อนสารีบุตรดูก่อนโมคคัลลานะวาเสฏฐภารัตวาชะดูก่อนมานพอะไรอย่างนี้ นะครับ ถ้าคำลอยๆขึ้นมาอย่างนี้นี่เป็นคำที่ถูกแต่งขึ้นใหม่ในพระไตรปิฎกหรือคำที่ขึ้นต้นด้วยบทว่าที่ว่าความว่าอธิบายว่าลองคีย์คำว่าบทว่าเข้าไป ถ้าคีย์คำว่าพวกนี้ขึ้นไปพระสูตรขึ้นมาเต็มเลยแต่ไม่ใช่พุทธวจนะสักอันหนึ่ง นะครับ เราคีย์คำว่าบทว่าเข้าไปนะครับ แล้วก็สแกนหาในปั๊บขึ้นมาเห็นไหมครับข้อมูลขึ้นมาเต็มเลย นี่ครับลักษณะอย่างนี้บทว่าหนึ่งใดความว่าผู้ใดผู้เช่นใดบทว่าพวกนี้นะครับนี่คือลักษณะคำที่แต่งขึ้นใหม่ บทว่าที่ว่าความว่าอธิบายว่าหรือคำที่ลอยๆขึ้นมาเฉยๆ คำพวกนี้ถูกแต่งใหม่ในพระไตรปิฎกมีมากถึงกว่าครึ่งของพระไตรปิฎก เพราะฉะนั้นนี่คือปัญหาที่ทำให้ท่านพุทธทาสเนี่ย ต้องมาสกรีนใหม่ใช้เวลาถึง22 ปี ที่จะต้องดึงพุทธวจนะออกมาจากพระไตรปิฎกให้ได้ นะครับ22 ปีทำได้5 เล่ม เพราะไม่มีคอมพิวเตอร์ตอนนี้ผมมีคอมพิวเตอร์และทีมงานคณะสงฆ์อีกหลายองค์และฆราวาสอีกหลายร้อยคน สามารถทำได้ภายใน 2-3 ปี33 เล่มทั้งพระไตรปิฎกทำเสร็จแล้วครับข้อมูลอยู่ในคอมพิวเตอร์ และกำลังจะจัดพิมพ์มาเป็นเล่มๆอย่างนี้ต่อไปเราจะมีหนังสือที่เป็นคำศาสดาเราเพียวๆบริสุทธิ์บริสุทธิ์ ทั้งหมดมี33เล่มครับ และผมให้ใส่บาลีเข้าไปในนี้บาลีหน้าไทยหน้าท่านตรวจได้เลยครับแปลผิดพลาดคลาดเคลื่อนอย่างไรเช็คจากบาลีได้ นะครับ เปิดไปบาลีหน้าไทยหน้าตลอด นะครับ ดึงอรรถกถาออกในบาลีสยามรัฐเนี่ยครับ45เล่มแต่ละเล่มเนี่ยครับมีอรรถกถามากกว่าครึ่งหนึ่ง ที่เหลือเป็นพุทธวจนะเราดึงอรรถกถาออกใช้คอมพิวเตอร์ดึงออกไปเขี่ยออกไปเขี่ยออกไปให้เหลือแต่คำศาสดาเราเพียวๆ เพื่อทำตามพุทธประสงค์ของพระศาสดาของเราว่าสุตตันตะเหล่าใดที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่จะเป็นคำร้อยกรองประเภทกาบกลอนมีอักษรสลัดสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวก เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอจักไม่ฟังด้วยดีไม่เงี่ยหูฟังไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและจักไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนจะไปศึกษาครับ แต่ทุกวันนี้ เราเรียนกันปริญญา1 ถึง 9เราเรียนอรรถกถาซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ กลายเป็นว่าคนที่เรียนนักธรรมตรีโทเอกปริญญา1 ถึง 9ไม่รู้จักพุทธวจนะ นะครับ ผมไปบรรยายที่มจรนะครับมหาจุฬานะครับ พระบอกว่าต้องปฏิวัติกันแล้วมั้งครับเนี่ย <laughs> มันต้องสังคายนากันใหม่ อาจารย์บุญมารองเจ้าวาดวัดประยูรนะครับ เป็นท่านเจ้าคุณก็ ตัวเจ้าวาดนั้นเป็นอธิการบดีมจรนะครับ ก็ ท่านก็เอาไปให้อธิการบดีมจรฟังดูหนังสือของผมซีดีของผม อธิการบดีบอกท่านคึกฤทธิ์ก็พูดถูกนะโอ้โหมันต้องลื้อกันใหญ่เหมือนกันเนี่ยนะครับ เพราะนั้น ข้างบนลื้อยากครับยังลื้อไม่ได้เพราะติดกฎหมายติดอะไรต่ออะไรเราลื้อของเราก่อนครับเราทำได้เลยเราทำในอาวาสของเราครับ ผมถามอีกอย่างหนึ่ง ศีลพระมีกี่ข้อครับ พระยังตอบว่า227ข้อผมก็เคยสวด227ข้อมาตลอด นะครับ แต่ดูสิครับข้อมูล ลองสแกนให้ดูสิ สิกขาบท227มีไหมครับในพุทธวจนะในบาลีสยามรัฐ เทปนี้บันทึกไว้นะครับ จะได้ทราบว่า นะครับพระเราเป็นจำนวนมาก ก็เข้าใจผิดแม้แต่ผมเองก็เคยเข้าใจผิดไม่ใช่ท่านอาจารย์เข้าใจผิดอย่างเดียวครับผมก็ด้วยเหมือนกัน สแกนมาแล้วครับไม่พบคำว่าสิกขาบท227ในพระไตรปิฎกไม่ถึงวินาทีครับคอมพิวเตอร์สแกนให้เห็นแล้ว นะครับ พระมีศีลกี่ข้อครับ 150เหรอ ไม่ใช่ครับ พระมีศีล3ระบบ150ก็ใช่อันหนึ่งเอาสแกน150ให้ดู เปลี่ยนตัวเลขเป็น150นะครับกดค้นหาฟึบข้อมูลขึ้นมาเต็มเลยเห็นไหมครับ โค้ดขึ้นมาซิมี150ไหม <coughs> นี่ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอยู่ในวลีคำพูดพระเจ้าสิกขาบท150ถ้วนนี้ย่อมมาสู่เทศทุกกึ่งเดือน เห็นไหมครับ พระศาสดาเราตรัสตรงกันทุกตัวอักษรถึง4พระสูตรไม่เคยมีตัวเลข227เลย นะครับ เทียบบาลีไหมกดตรงนี้คลิกเดียวครับบาลีขึ้นมาในจอเดียวกันเลยนี่บาลีขึ้นมาแล้ว หัวข้อเดียวกัน528เห็นไหมครับเล่มเดียวกันข้อเดียวกันบรรทัดเดียวกันไปดูสิครับคำว่าอะไรคือ150นี่ครับที่ป้ายสีเหลืองตรงนี้ดิยทสิกขาปดสตังสตังคือ10คูณ10ดิยทะก็คือ1กับครึ่ง100ครึ่งครับคือ150นี่คือภาษาบาลี นะครับภาษาไทยคู่กันเลย เพราะนั้นผมทำ พุทธวจนะ33เล่มนี้บาลีไทยคู่กันครับท่านตรวจได้เลย เช็คบาลีได้เลยทันทีนะครับ ไม่ต้องเป็นบาลีมากหรอกครับนะครับใช้แบบ reverse engineering ถอยย้อนกลับนะครับ ติดตรงไหนเช็คตรงนั้นติดตรงไหนเช็คตรงนั้นเช็คไปทีละทีละเดี๋ยวก็เก่งเองเดี๋ยวก็คล่องเองนะครับ ค่อยๆเช็คไปเรื่อยๆทีละคำสองคำเชิญครับ ศีล227มาจากไหน เราระดมพระสแกนใช้คอมพิวเตอร์สแกนหาในตำรานั้นตำรานี้พระไพบูลย์เป็นคนไปเจอ อยู่ใน <coughs> มิลินทปัญหามิลินทปัญหาเนี่ย มีอายุประมาณ 400-500 ปีหลังพุทธเจ้าปรินิพพาน เราก็เลยไปเช็คบาลีของมิลินทปัญหา บาลีของมิลินทปัญหาบอกว่า150ครับ ทั้งสองปัญหาเลยปัญหาที่2กับปัญหาที่5แปลมาผิดอีกแล้ว นี่คือข้อมูลผิดพลาดมานานเลยครับ <coughs> เพราะฉะนั้นเวลาเขาตอบว่าศีล227มาจากไหนเขาจะไม่สามารถอ้างคำพระศาสดาเราได้ เขาจะอ้างว่าทำตามกันมานานแล้ว และจะอ้างว่าใครๆก็ทำอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ และเขาก็อ้างว่า เป็นมติของคณะสงฆ์ มติสงฆ์ผู้เจ้าให้ฟังไหมครับผู้เจ้าให้ฟังพุทธวจนะครับ อ้างว่าจำมาจากคณะพระเถระเห็นไหมครับมติสงฆ์ไม่ใช่ครับ คณะพระเถระที่ผู้สูตรด้วยนะครับไม่ใช่ครับภิกษุผู้สูตรรูปหนึ่งใช่ไหมครับไม่ใช่ครับจำมาต่อหน้าพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้าใช่ไหมครับไม่ใช่ครับอย่าอ้าง เอาคำที่เขาพูดนั้นน่ะไปตรวจสอบในหลักธรรมหลักวินัยของพระตถาคตตรวจดูสิครับมีคำของพระศาสดาที่บ่งบอกตัวเลข227สักพระสูตรหนึ่งไหมในบาลีสยามรัฐไม่มีครับ ไม่มีเลย เราจะทำตามที่เราทำมาหรือเราจะเผาบาลีสยามรัฐทิ้งครับ <laughs> เลือกเอา เพราะนั้นผมไม่ได้พูดจากข้อมูลผมเองผมพูดจากบาลีสยามรัฐข้อมูลตำราที่คณะสงฆ์ถืออยู่นะครับ เชิญครับ ถ้าเราเชื่อพระพุทธเจ้าไปดูสิครับทุกสำนักในประเทศไทยแปลว่าอะไรครับ ศีลเนี่ยนี่ครับตรงนี้ครับ <coughs> ถ้าอาจารย์ดูนะครับ ตัวเลขมีเยอะแยะนะครับนี่ แปลโดยบาลีสยามรัฐครับดูก่อนภิกษุทั้งหลายสิกขาบท150ถ้วนนะครับ แปลโดยมหามงกุฎนะครับ150ครับ แปลโดยมหาจุฬานะครับ150ครับ แปลโดยท่านผู้ท่านนะครับ150ครับและนี่คือคำว่า150ครับติยทัสสิกขาปะสตังสตังคือ10คูณ10สิกขาปะ บทอันบุคคลพึงศึกษาดิยทะ1กับครึ่งร้อยครึ่งครับคือ150ไม่มีตัวเลข227ครับ ถ้าอาจารย์จะศรัทธาพระศาสดาหรือศรัทธาใครล่ะครับ ผมสวด150มาเกือบ10ปีแล้วครับ <laughs> ผมก็เคยสวด227มาเกือบ10ปีเหมือนกันแล้วก็มาสวดเปลี่ยนมา150ไม่มีใครสวดไม่เป็นไรครับผมสวดเองก็ได้นะครับ เพราะนั้นไปดูครับ เราไปลดทอนศีลของพระหรือเปล่าครับไม่ได้ลดทอนครับ ตอนนี้ผมให้พระทั้งวัดเนี่ยระดมนับศีลที่พระเจ้าบัญญัติทั้งหมดอยากจะรู้ว่ามีกี่พันข้อครับศีลมีหลายพันข้อมากครับเรารักษาศีลหลายพันเผลอๆจะเป็นหมื่นข้อครับไปดูศีล3ระบบครับ นี่คือศีล3ระบบครับ พระเราต้องรักษาศีลก่อนที่บัญญัติก่อนระบบปาติโมกข์นะครับ ศีลปาติโมกข์ครับ150ข้อและศีลในกลุ่มอภิสมาจาริกธรรม นะครับมีหลายพันข้อ <coughs> นะครับ เหตุผลในการบัญญัติเป็นพระสูตรหมดครับ ไปดูเหตุผลในการบัญญัติ เหตุเพื่อเป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ครับปาติโมกข์ผู้เจ้าปริวิตกขึ้นเองว่าให้นำมาสวดทุกกึ่งเดือนพระอริยบุคคลจะเป็นผู้มีศีลมั่นคงยั่งยืนในศีลกลุ่มนี้ไปดูอภิสมาจารย์ครับ อภิสมาจารย์เป็นศีลที่ว่าด้วยมารยาทและโคจรเหตุผลในการบัญญัติอ่อนกว่าครับ เพื่อให้เกิดความเลื่อมใสแก่คนที่ยังไม่เลื่อมใสและเลื่อมใสยิ่งขึ้นแก่คนที่เลื่อมใสแล้วพระอริยบุคคลโสดาสกิทาคานาคาพระอรหันต์ก็บกพร่องได้ บกพร่องได้ครับศีลกลุ่มนี้ อริยบุคคลก็บกพร่องได้เพราะไม่มีผู้รู้ใดๆกล่าวความอาภัพต่อการบรรลุโลกุตตรธรรมด้วยเพราะเหตุสักว่าพระศาสดาเราตรัสไว้ครับ <coughs> และถ้าใครรักษาได้เป็นเหตุให้ละสังโยชน์ได้ครับ นี่ เห็นไหมครับข้อมูลที่เราได้มามันผิด มันคลาดเคลื่อนถูกบ้างผิดบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์อ้างในพระไตรปิฎกไม่ได้ครับต้องอ้างพุทธวจนะครับ ในพระไตรปิฎกจะมีหลายตัวเลขครับไปดูตัวเลขในพระไตรปิฎก ในพระไตรปิฎกจะมีตัวเลข220 150 220 304 350 200 กว่าๆก็มีครับ และต่างก็ล้วนอ้างว่าคำพุทธเจ้าทั้งนั้น แต่ไปเทียบเคียงครับใช้หลักมหาประเทศ4พระสูตรที่พระเจ้าตรัสไว้ไม่เคยตัดตัวเลขอื่นเลยนอกจาก150ครับ ส่วนตัวเลข220เป็นคัมภีร์บริวารครับ คัมภีร์ที่แต่งขึ้นภายหลังไม่ใช่คำพระพุทธเจ้าแต่ก๊อปปี้เลียนแบบคำพุทธเจ้า นะครับจึงทำให้คำพุทธเจ้าขัดกัน นะครับเพราะนั้นตัวเลข227ไม่มีเลยครับหาไม่ได้หาไม่เจอก็มีแต่ในมิลินทปัญหาเท่านั้นที่เราไปค้นหาพยายามหาจนเจอ นะครับ เพราะฉะนั้นพระเรารักษาศีลเป็นพันๆข้อครับเดี๋ยวนับเสร็จเมื่อไหร่นับมาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับยังนับไม่หมดเลยนะครับ <coughs> ได้เท่าไหร่แล้วผมจะเอามาบอกให้นะครับ ถ้ามีโอกาสได้เจอกันอีกหรือเข้าไปในเว็บไซต์ของวัดนาป่าพงไปเอาข้อมูลได้ครับในนั้นดูได้ทั่วโลก นะครับ
วันนี้ก็คงจะสมควรแก่เวลานะ ก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนนะที่ได้มา สั่งสมสุตตะในคำของตถาคตนะ ได้มากระทำการปฏิปุจฉาวินีตาปริสาโนอุกาจิตวินีตาคือการใช้แต่คำของตถาคต ไม่ได้ใช้คำของสาวกหรือคำที่แต่งขึ้นใหม่ซึ่งพระศาสดาให้ชื่อพวกเราว่าเป็นพวกปฏิปุจฉาวินีตาปริสาโนอุกาจิตวินีตาซึ่งพระองค์จัดเป็นบริษัทที่เลิศ ก็ขอให้เหตุปัจจัยตรงนี้ที่พวกเราได้สั่งสมมาจงเป็นเหตุปัจจัยให้พวกเราเป็นผู้ฉลาดในคำของตถาคตเป็นผู้รู้แจ้งในคำของตถาคต ที่สุดขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตกาลอันใกล้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ